ที่หนองคายนะครับกับงานที่มีชื่อว่า สืบสานประเพณีออกพรรษาและบั้งไฟโลกประจำปี 2568 นะครับซึ่งงานนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นงานที่หลายๆ
ค่ะ
คนรอคอยนะครับก็มีการจัดตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ 4 ตุลาคม 2568 ซึ่งงานนี้ครับจังหวัดหนองคายก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับร่วมมหัศจรรย์สองฝั่งโขง สืบสานประเพณีออกพรรษาและบั้งไฟพญานาคโลกนะครับประจำปี 2568 Miracle of Naga The Essence of หนองคาย 2025 นะครับซึ่งงานนี้จัดทั่วทุกอำเภอที่ติดกับแม่น้ำโขงเลยนะครับของที่จังหวัดหนองคายนะครับซึ่งก็จะมีปรากฏการณ์ครั้งยิ่งใหญ่นะครับมหัศจรรย์บั้งไฟพญานาค
ใช่ค่ะ
ขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 นะครับพร้อมกิจกรรมทางวัฒนธรรมและประเพณีอีกมากมายนะครับสถานที่ก็คือริมฝั่งแม่น้ำโขงจังหวัดหนองคายทุกอำเภออย่างที่เราบอกไปนะครับโดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 4 แล้วนะครับ 4 ก็คือเมื่อวานนี้นะครับที่อำเภอเมืองหนองคายนะครับและก็ในส่วนของวันที่ 8 นี้ก็จะเป็นวันสิ้นสุดของที่อำเภอเมืองหนองคายนะครับแต่ว่าที่อำเภอโพนพิสัยเนี่ยจะเริ่มในวันพรุ่งนี้นะครับ6ถึง15 ตุลาคม และก็ที่อำเภอรัตนวาปีนะครับ6ถึง8ตุลาคม 2568 นะครับก็เชิญชวนทุกท่านนะครับไปร่วมสัมผัสพลังความศรัทธาของสองฝั่งโขงทั้งไทยและก็สปป.ลาวกันได้นะครับที่จังหวัดหนองคายนะครับกับงาน
ค่ะ
Miracle of Naga The Essence of หนองคาย 2025 นะครับงานมหัศจรรย์สองฝั่งโขงสืบสานประเพณีออกพรรษาและบั้งไฟพญานาคโลกประจำปี 2568 ก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ไปได้นะครับที่
ใช่ค่ะ
อำเภอเมืองหนองคายเนี่ยจัดและตั้งแต่เมื่อวานนะครับยาวๆไปจนถึงออกพรรษาเลย